ทีนี้ผมอยากจะฉายให้เห็นภาพกิเลสให้มันเห็นให้ลึกขึ้นนะครับคำถามก็คือคุณคิดว่าสมมุติว่ากิเลสของคุณเนี่ย เป็นคล้ายๆว่าเป็นโลภะแล้วกัน คุณต้องมีความต้องการมากคุณไม่ต้องการเสียอะไรในชีวิตเลยไม่ว่าเสียเงินเสียทรัพย์สินเสียสิ่งของที่มีค่าอะไรต่างๆคุณคิดว่าคนที่จะหนีทีเหนียวทุกคนเนี่ย เขามีเหตุผลที่ไม่แบ่งปันไหม คิดว่ามีไหมถ้าถามเขาอะ มีแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ไหมว่าเหตุผลนั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง มันเป็นแค่เหตุผลที่มาปกปิดความไม่อยากแบ่งปันของเขา หรือว่ามีคนสักคนหนึ่งไหมว่าสมมติว่าเราตั้งคำถามสมมติว่ามีคนใจร้อนคนหนึ่ง คุณคิดว่ามันมีเหตุผลที่หล่อเลี้ยงให้เขากลายเป็นคนใจร้อนไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดมีไหม มีนะครับ คำถามคือทำไมจึงมีเหตุผลเหล่านั้นเพราะเหตุผลเหล่านั้นน่ะมันจะทำให้คุณดำรงตน เป็นแบบเดิมได้เสมอ โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดบาปอะไร เหตุผลเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้ไม่เกิดฮิริโอตปะ ฮิริแปลว่าความ ละอายใจโอตปะแปลว่าความเกรงกลัวต่อสิ่งไม่ดีไม่งามที่เราเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อเราเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดมากจริงๆนะครับ เราจะมีชุดเหตุผลขึ้นมาเพื่อหล่อเลี้ยงให้กิเลสตัวนั้นยังคงอยู่แล้วสิ่งนี้ก็เป็น กลไกการทำงานของกิเลสด้วย เช่นสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ขี้โมโหหรือพูดจารุนแรง สิ่งที่มันหล่อเลี้ยงคุณก็คือคุณจะรู้สึกว่าตัวเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเริ่มต้น อาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งที่เริ่มต้นมาก่อน แต่เขาเริ่มต้นมาก่อนเพราะเขาเป็นอย่างนี้คุณก็จึงเป็นอย่างนี้ไอ้เนี่ยคือเหตุผลที่มันจะหล่อเลี้ยงตัวเราไปได้เรื่อยๆ อันนี้คือ อันแรกๆที่อยากให้รู้ แต่สิ่งที่อยากให้รู้ถัดมาอีกนะครับเวลาที่เราเรียนรู้กิเลสตัวเองเขาเรียกว่าเรียนรู้จริตของตัวเอง เราต้องเรียนรู้จริตทั้งดีและไม่ดี จริตที่ไม่ดีเช่นโลภะโทสะโมหะอะไรก็ว่ากันไปถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือขี้โมโห ขี้เกียจขี้เหนียว อะไรแบบเนี้ยชัดๆชัดเจน เวลาที่เราจะเปลี่ยนแปลงตนเองเราก็มีคู่ปรับเหมือนกันคือกิเลสทุกตัวมันมีคู่ปรับของมันอยู่เช่นจะหนีทีเหนียวคู่ปรับคืออะไรครับ สมมติว่าพูดเป็นภาษาธรรมะสักนิดหนึ่งจะหนีทีเหนียวคู่ปรับนี้เราต้องทำอะไร ทำทาน ทีนี้ปัญหาใหญ่คืออะไรครับ ทำทานมันจะง่ายสำหรับคนที่ไม่ตระหนี่ทีเหนียว แต่มันดันยาก สำหรับคนขี้เหนียว พูดง่ายๆ สมมุติว่าคุณจะเป็นคนที่โทสะขี้โมโห โมโหแล้วลืมทุกอย่าง เวลาที่คุณจะสู้กับโทสะมันต้องใช้คุณธรรมอะไรครับ ต้องมีความเมตตากรุณา ต้องรู้จักอดทนข่มใจต้องรู้จักขันติต้องรู้จักธรรมะ ฝึกขันติก็คืออดทนข่มใจธรรมะคือข่มใจขันติก็คืออดทนมันต้องฝึก แต่ว่าคำถามก็คือคนที่มีโทสะนี่อยากจะฝึกอันนี้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแบบนี้ ภาพที่เราจะเห็นถ้าคุณเป็นโทสะจริตเวลาคุณจะทำความดีคุณก็อาจจะไปทำบุญ เพราะคุณไม่ต้องต่อสู้กับกิเลสแท้ๆของตัวเอง ส่วนถ้าคุณเป็นคนที่จะหนีทีเหนียวเวลาที่คุณจะพัฒนาตัวเองคุณอาจจะไปรับฟังคนอื่น เป็นคนที่รับฟังคนอื่นแทน เปรียบเสมือนกับสมมุติว่าคุณเก่งเลขอ่ะแล้วคุณตกอังกฤษอ่ะเวลาคุณติวคุณต้องติวเลขหรือติวอังกฤษ สมมติว่าคุณเก่งเลขแล้วสอบตกอังกฤษเวลาคุณติวคุณต้องติววิชาอะไร ภาษาอังกฤษ แต่เวลาเราปรับปรุงตัวเองเราจะเป็นอย่างนี้ครับเรากลายเป็นคนที่เก่งเลขตกอังกฤษแต่เวลาเราติวเราติวแต่วิชาเลข ทำไมเราจึงติวแต่วิชาเลข เพราะมันรู้สึกดีครับ มันรู้สึกดีที่ได้บอกตัวเองโอ้โหฉันเป็นคนที่ดี เวลาคุณไปเรียนแต่วิชาที่คุณเก่งอ่ะมันสนุก เรียนแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองมีคุณภาพเรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองฉลาด เรียนแล้วรู้สึกว่าตัวเองตอบได้ แต่เวลาที่เราไปเรียนเราเก่งวิชาไหนเราไปติววิชาที่เราสอบตก เราจะรู้สึกด้อย เรารู้สึกเหมือนเด็กๆที่เพิ่งหัดเดินเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ดีในเรื่องนั้นแต่จริงๆการที่เราจะพัฒนาตนเองเราต้องแทงไปที่กิเลสตัวที่มันร้ายกาจที่สุด เคยมีคนถามหลวงปู่ดุลอุตุโลนะครับถามท่านว่าเวลาเราจะพัฒนาจิต เราควรเลือกแบบไหนอันที่หนึ่งเลือกสู้กับกิเลสใหญ่ๆก่อน แล้วค่อยไปสู้ตัวเล็กๆอันที่สองเลือกสู้กับตัวเล็กๆให้มันได้กำลังใจก่อน ชนะทัพเล็กๆแล้วค่อยไปสู้กับตัวใหญ่ๆทุกคนคิดว่าหลวงปู่ดุลตอบว่าสู้กับอันไหนดีกว่ากัน ช้อยไหนดีกว่ากัน สู้กับไอ้ตัวใหญ่แล้วไปสู้กับตัวเล็กทีหลังหรือสู้กับไอ้ตัวเล็กก่อนแล้วไปสู้ตัวใหญ่ ท่านบอกว่าสู้กับตัวใหญ่ๆก่อน ตัวใหญ่ๆเนี่ยถ้าคุณลดทอนมันได้ตัวเล็กๆมันหายไปเอง แต่ถ้าคุณตัวสู้กับตัวเล็กๆดีไม่ดีมันมีอัตตาตัวตนเข้ามาอีกว่าตัวเองเก่งว่าตัวเองแน่